โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง เลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคย เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเลขเด็ดของแม่จำเนียร lotery งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับสิบเลขขายดีของแม่จำเนียรงวดนี้นะครับ ก็จะมีห้าเก้า สี่เก้า หนึ่งแปด เจ็ดแปด สามแปด สองห้า ห้าสาม เจ็ดเก้า สามหก และห้าสี่นะครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่งก็คือห้าเก้า อันดับที่สองก็คือหนึ่งแปดนะครับ ต่อมาข้างๆกันฝั่งขวามือ ช่องแรกก็จะเป็นเลขมงคลของในหลวงรเก้า มีห้าเก้ากับห้าศูนย์เก้านะครับ เลขมงคลในหลวงรสิบ มีเก้าศูนย์สี่ สี่เก้าห้า และสี่ห้าเก้านะครับ วันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาถ วันที่ยี่สิบหกเดือนหนึ่ง พศสองห้าสองแปด อายุสามสิบแปดปี หนึ่งแปด แนวทางจากสุนารีราชสีมา ห้าสาม เลขของกุยสรอกราว สามหก เลขของเจนุกบารมีมหาเฮง นกปู่ฤาษีฮ้องให้เลข ห้าสี่เก้า เจ็ดแปด เลขนาอ้วน ศูนย์เจ็ดแปด ทะเบียนรถไฟไหม้ สิบเอ็ดศพ ปิดตำนาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี สถานีรถไฟดอนเมือง เจ็ดเก้า เลขของคนไทยบ้าน ห้าสี่ เลขประมูลกองสลาก เจ็ดสามศูนย์ แปดหกศูนย์ เจ็ดสาม และเก้าแปด เลขปฏิทินจีน สี่ห้าสองในวงเล็บหกกับ เลขธูปเรียงเบอร์ แม่นมากขั้นเทพให้เด่นห้า ชุดสองตัวมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าหกและห้าเก้า แป๊ะตังกวย บนให้เด่นเก้า ชุดสองตัวบนมีสองเก้า เก้าสามและสี่เก้า ล่างให้เด่นสาม ชุดสองตัวล่างมีสามห้า สามศูนย์และแปดสาม สี่ศูนย์ หกห้า ศูนย์เจ็ด และสามศูนย์ เลขตาม ระวังเบิ้ล สี่สี่หกหก และแปดแปด ต่อลงมาข้างล่างนะครับก็จะมีของอาจารย์กอ ลาบลอยและหมาสีหมอก ก็จะไม่อ่านประกอบนะครับเพราะว่าได้ลงไว้ให้ อยู่ในแม่ทำเนียร lotery ก็มีนะครับ ก็ย้อนไปดูที่แม่ทำเนียร หรือว่าจะแคปหน้าจอแล้วขยายดูเองก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขอาจจะเล็กหน่อย ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลประทาง เลขเด็ดที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่จำเนียร lotery ขอบคุณมากครับ